ไปทานโอมากาเสะที่เกาะล้านกันไหมคะ กับทริปโอมากาเสะจากเกาะล้านสมายแบบเหมาส่วนตัว ในราคา 5,000 บาทต่อ 6 ท่าน ตกคนละ 800 กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งทริปนี้เขาจะเริ่มต้นที่ท่าเรือหน้าบ้านเกาะล้านค่ะ มีให้บริการวันละ 2 รอบ รอบละ 4 ชั่วโมง บนเรือพี่ๆเขาก็จัดเต็มบริการทั้งน้ำดื่มน้ำอัดลม พร้อมกับมีเพลงสนุกๆให้ฟังตลอดทริปกันเลยค่ะ โดยจุดแรกพี่เขาจะพาเราไปตกหมึกตกปลาเพื่อมาทำเป็นโอมากาเสะกันก่อนค่ะ ใครตกไม่เป็นไม่ต้องกลัว เพราะพี่ๆเขาจะช่วยสอนให้ค่ะ ตกไม่ยาก ไม่นานเราก็ได้น้องปลาหมึกขึ้นมาสมใจ จากนั้นเรือจะพาเราไปเล่นน้ำที่เกาะสากค่ะ เกาะสวยบรรยากาศแสนสงบที่อยู่ไม่ไกลจากเกาะล้าน มีเรือคายัก มี paddle board ให้บริการฟรี ส่วนใครอยากขับเจ็ตสกีหรือ banana boat ก็จัดได้เลยค่ะ มีค่าบริการเพิ่มเป็นรายชั่วโมง เล่นน้ำกันจนตัวเปื่อยก็ขึ้นเรือมาทานโอมากาเสะที่พี่ๆเขาจัดมาให้อย่างสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นกุ้งมังกรแบบซาซิมิ และแบบ burn ไฟ หมึกซาซิมิสดๆ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและวาซาบิแซ่บสุดๆค่ะ ทานอาหารกันอิ่มแล้วเราก็ไปดำน้ำชมปะการังบริเวณเกาะสากค่ะ ซึ่งที่นี่ยังมีปะการัง ดอกไม้ทะเลและน้องนีโมให้เราได้ชมกันอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายกับการนั่งชมพระอาทิตย์ตกสุดฟินบนเรือค่ะ ใครถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือพูดคุยกับทีมงานได้ทุกวันที่ LINE @chillpainaiได้เลยค่ะ